โอ้ย สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนนะคะ มื้อนี้มาย้อมผมโซ่อีกแล้วพี่น้อง เบิ่งมันขาวแต่ข้างหน้าแหม เบิ่ง โอ้ย น่าเกลียดมากเลยนะคะ ช่วงเลยาป้ายยาวันนี้มาโฆษณายาสระผม <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ สีย้อมผมนะคะ จะลงเป็นสีอะไร ลงเป็นสีดำทั้งหัวเลยค่ะ ขี้คร้านละค่ะ เมื่อยละค่ะ นะคะ ดิฉันสู้ไม่ไหวแล้วนะคะ กับผมหงอกนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าชราเนาะ ก็ต้องยอมรับว่าชราแหละ เมื่อวาน อยู่ในเฟซบุ๊กก็ได้โพสต์เรื่องสลิปเงินเดือนเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นปัญหาที่อยู่ใต้พรม ข้อยกำลังฮู้ว่าไส ว่าโครเอเชียเขาบ่ค่อยได้สลิปเงินเดือน ข้อยก็งงๆ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานเลยนะ อยู่บ้านเฮาเฮ็ดงานโรงงานก็ได้สลิปเงินเดือนเด้พี่น้อง ก็ได้สเตทเมนต์เด้ แต่ว่าเอ้า โครเอเชียยกเว้นขอว่าซั่น บางร้าน บางร้านก็ไม่ออกเลย โอ้ย ข้อยงงมากเลย ข้อยปวดหัว ข้อยละปวดหัว ปัญหา 188 อย่าง บางฮ้านพอลูกจ้างไปขอบัดนี้ แผนกบัญชีก็สมมติตัวเลขขึ้นมา เอาส่ำเงินเดือนพนักงานอยู่ แต่ว่าพอรวมๆ ดูแล้วเงินเดือนพนักงานเยอะกว่ารายได้บริษัท ข้อยก็งงๆ เมื่อวานนะคะ เป็นเรื่องเล่า จริงๆ เนี่ย กฎหมายบังคับเด้อ โครเอเชียนั่นน่ะ การจ่ายเงินเดือนพนักงานที่ถูกต้องก็คือต้องออกสลิปเงินเดือนนะคะ ถ้าไม่ออกเจ้านายมีความผิดกฎหมายนะ กฎหมายอะไรนะ กฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา 93 น่ะ ค่าปรับ 7,000 ยูโรเด้อ ผู้ใดก็บ่ได้ก็ไปทวงเด้อ เจ้านายสิมาหมกเม็ดบ่ได้เด้อค่ะ เธอหญิงสาว เพราะว่าใดๆ ผลประโยชน์คือเราเอง เวลาเฮาสิไปต่อวีซ่าหรือไปเฮ็ดอิหยังใดๆ น่ะ มันคือหลักฐานว่าเราส่งประกันสังคม ส่งเงินสมทบชราภาพ ส่งเงินบำนาญใดๆ น่ะ มันจะออกมาในสลิปเงินเดือนหมดเลย เฮาสิอยู่เป็นแบบว่า เมื่อก่อนอาจจะใช่นะคะ เมื่อก่อนอาจสิใช่ คนบ่ได้สนใจหยัง วีซ่าได้ไม่ได้ อัน มีแปรงย้อมผมหาบ่เห็นพี่น้อง เอาแปรงทาสีมาทาเลย แปรงทาสีใหม่นะคะ <laughs> ข้อยเฮ็ดแบบว่าง่ายๆ มากเลย คือแบบว่าแต่ก่อนนี่อาจจะใช่ เพราะว่าหยัง สมัยก่อนโครเอเชียไม่ได้ร่วมเชงเก้นเนาะ ปัญหาอะไรก็หมกกันอยู่ใต้นั้น แต่ทุกวันนี้มันเปิดกว้างใช่ไหม อันบ่มีไผมาซอยเหลือชีวิตเฮาได้เด้อพี่น้อง นอกจากตัวเฮาเอง เพราะฉะนั้นต้องเช็คตัวเองนะคะ พี่น้องคนไทยก็ได้ ต้องเช็คตัวเองว่า สิทธิประโยชน์เราคืออะไร ไม่ได้สอนให้เป็นคนแข็งข้อนะ แค่อยากให้รักษาสิทธิ์ก็แค่นั้นเอง แล้วมันก็จะง่าย บ่ได้แนะนำให้แข็งข้อหรือว่าอิหยัง ก็ถามกันดีๆ นายจ้างเขาก็บ่บังอาจไปสั่งสอนดอก ก็คือสิคิดมาดีแล้วล่ะ แต่ว่าใดๆ ก็เนาะ ถ้ามันเกิดเหตุเกิดอะไรมา เฮาก็สิได้มีว่า เออ ของเราทำถูกต้องนะ นู่นนั่นนี่ใช่ไหม สวัสดีค่ะ คุณเบนเบน เฮลโหล คนไทยหรือคนฝรั่งเนาะ โอ๊ย ข้อยเปิดไฟอันนี้ข้อยละแสบตาข้อยแล้ว ท่านนี้เนี่ย มื้อนี้ เมื่อกี้ทำท่าฝนสิตกพี่น้อง ทำท่าว่าฝนสิตก บาดนี้แดดออกอีกแล้ว ข้อยก็เลยเอาใจมันยากๆ ย้อมสีดำมันง่ายพี่น้อง ถ้าสีอื่นย้านมันบ่ทั่ว คนไทยครับ อ๋อ สวัสดีค่ะ นึกเห็นเบนเบน นึกว่าเป็นฝรั่ง ย้านฟังบ่รู้เรื่องเนาะ ข้อยก็ขึ้นมาจ่มไปสำหรับพี่น้อง มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง มาทักทายนะคะ แล้วแต่วันมีเวลา มื้อนี้มีเวลาพี่น้อง มีเวลาพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่ทันได้มีไผจองเลย แลงๆ ก็สิออกไปหลั่นล้าประสาข้อยนั่นล่ะ ก็เลยย้อมผมนิดหน่อย ย้านคนตกใจ ผู้ใดเป็นช่างเสริมสวยก็อย่าฟ้าวท้วงฉันเด้อจ้า อย่าห้ามท้วงนะ งดท้วงนะ งดท้วงนะ เดี๋ยวฉันจะจัดการชีวิตฉันเองหรอก <laughs> เอาตามสะดวกก่อนเลย เอาตามสะดวกเลย สวัสดีค่ะ คุณแดนชัย ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทาย มาย้อมผมโซโมค่ะ มาย้อมผมโซโม แล้วก็มาเว้าเรื่องว่า บ่ว่าแต่โครเอเชียเนาะค่ะ สโลวีเนีย ถ้าบ่ได้สลิปเงินเดือน ถ้าเฮาเฮ็ดงานถูกต้องก็ผิดกฎหมายคือกันเด้อจ้า จ่ายเงินเมื่อไหร่ก็ต้องได้สลิปเงินเดือนเมื่อนั้นนะคะ โดยพื้นฐาน ถ้าเป็นเมืองไทยเฮาก็สลิปเงินเดือนออกก่อนแม่นบ่ ถ้าเฮาอยู่ไทยสลิปเงินเดือนเฮาก็สิออกก่อนเนาะ สมัยแต่ก่อนข้อยเฮ็ดงานโรงงาน อันก่อนมื้อเงินเดือนออก สลิปเฮาก็สิมา เฮาก็สิได้เช็คว่า เออ ชั่วโมงทำงานเราเท่านี้นะ เงินเราได้เท่านี้ มีโอทีเท่านี้ หักค่าประกันสังคมเท่านี้ เท่านี้ เออ ค่าลดหย่อนเท่านี้ เพราะฉะนั้นต่างประเทศ โครเอเชียกับสโลวีเนียก็คือกันพี่น้อง โครเอเชียกับสโลวีเนียก็คือกัน เฮาก็ต้องเช็คว่า เออ เฮาเฮ็ดงานไปจักชั่วโมง หรือว่าเงินเดือนเฮาพื้นฐาน ฐานเงินเดือน บางคนยังบ่ฮู้ซ้ำว่าคำว่าบรูโตแปลว่าเงินเดือนก่อนหัก เนตโตคือเงินรายได้สุทธินะ ผู้ลางคนบ่ทันได้รู้ อัน อันก่อนหักภาษีอาจสิได้ส่ำนี้ส่ำนี้ ฟอนเนโตอาจสิมีค่าอาหาร ค่าเดินทางอิหยังก็ว่าไป แต่อย่างที่บอกกฎหมายโครเอเชียไม่ได้ระบุค่าอาหารค่าการเดินทางยกเว้นคุณไปสัมมนาหรือว่าไปทำงานนอกสถานที่ ก็คือเจ้านายจะต้องจ่ายค่าเดินทางหรือว่าค่าที่พักให้โดยประมาณเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือคร่าวๆพูดถึงงานอาชีพทั่วไปเนาะแล้วบัดนี้ แต่ถ้าทำงานอยู่กับที่ก็แล้วแต่ตกลงสัญญากันว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ถ้าพักอาศัยอยู่สมมติว่าสมมติยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอยู่ในซาเกรบอย่างนี้อยู่ในซาเกรบหรือว่าอยู่นอกเมืองซาเกรบแต่ไปทำงานในซาเกรบจริงๆเจ้านายนะไม่ให้ค่าเดินทางก็ได้ แต่ว่า ก็ต้องดูในสัญญาว่านายจ้างจะให้เป็นบัตรรถ บัตรโดยสารหรือว่าให้เป็นเงินเดือนก็แล้วแต่ถ้าหรือว่าให้เป็นค่าเดินทาง ค่าเดินทางก็จะอยู่ที่กิโลเมตรละ30 เซนถึง50 เซนเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นไปกลับกี่กิโลก็คูณจำนวนเข้าไป ก็คือไม่เกินก็คือราคาบ่เกินนี้นะคะ ก็คือถ้าราคาเกินนี้ก็คือจะต้องเป็นภาษีใช่ไหมจะต้องเป็นภาษีอย่างเช่น แล้วทีนี้ค่าอาหาร อาหารที่โครเอเชียเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่นายจ้างกับลูกจ้างจะตกลงกันเหมือนกัน ก็คือบางที่ก็อาจจะให้เป็นอาหาร หรือว่าบัตรอาหาร หรือว่าบางที่ให้เป็นเงินเข้าเป็นค่าอาหาร เงินเข้าค่าอาหารนี่โครเอเชียเท่าไหร่วะตีก็คือถ้าไม่ต้องเสียภาษีก็คือ70ยูโรนะคะ70ยูโรต่อเดือน สมมุติว่าค่าอาหาร100 30 อีก30ยูโรที่เหลือจาก70ก็ต้องเสียภาษีอ่ะเนาะนั่นแหละค่ะ นี่คือสิ่งแรกที่เราต้องตรวจสอบสลิปบางคนน่ะบ่รู้เลยบ่มีสลงสลิปถามหยังก็บ่ฮู้ถามซ้ายก็ไปขวาถามขวาก็ไปซ้ายพี่น้องเฮาบ่ได้เด้ค่ะเฮาต้องดูแลสิทธิประโยชน์เฮาเด้ บางที่เฮาถ้าเฮาบ่ได้สลิปเงินเดือนเฮาบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่า สมมุติว่านายจ้างบอกว่าไปพักร้อนนะอย่างสินายจ้างว่าเธอไป holiday นะ1เดือน2เดือนกลับไปเมืองไทย สลิปเงินเดือนบ่เห็นเฮาบ่สามารถฮู้ได้ว่าช่วงนั้นน่ะนายจ้างเอาเราออกจากระบบหรือเปล่า ไม่ส่งประกันสังคมให้เราหรือเปล่า เรากลับมาเราเข้าใหม่เท่ากับนับหนึ่งใหม่เสมอนะคะ ต้องดูแลเจ้าของผู้ลางคนก็สร้างสรรค์สำหรับว่าฉันเว้าหลายฉันเว้าดู คุณเติงสวัสดีค่ะ ขอบคุณเลยได้เลยค่ะ มั่งมีสีสุขสวัสดีค่ะ หัวเราะหยังเจ้า หัวเราะผมหงอกไข่ตีก็อยู่มาจนเฒ่าเนาะจ้ะเนาะอีก14ปีเลยเงินสลาเดี๋ยวนี้เขาสิได้บ่วะอุ้ยได้ได้ได้เพราะว่ามีป้าแขกที่อยู่นี่เนาะนาง60นางวะกลับไปไทยไปเอาเงินอันคนสลาว่าสันเดือนละ600ว่าสันนานทีเก็บกลับทีก็ได้อยู่ด้วยว่าสัน <laughs> ที่จริงอยู่เมืองไทยข้อยก็เคยส่งประกันสังคมอยู่เด้พี่น้อง แล้วข้อยก็สละถิ่มซื่อๆ ซึ่งประกันสังคมได้เงินที่แบบว่าส่วนที่แบบว่าสมัยแต่ก่อนน่ะเนาะ สมัยแต่ก่อนเฮาก็แบบว่า ตอนข้อยไปเฮ็ดเป็นงานเป็นหมอนวดเอาเองอะ ข้อยไปเฮ็ดงานเป็นหมอนวด ข้อยก็ส่งประกันสังคมเองเด้พี่น้อง ข้อยส่งประกันสังคมเองบาดนี้ ตอนนั้นน่ะเนาะ อินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ได้เฟื่องฟู ก็มีแหละ แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจอย่างนี้ เฮาก็บ่ได้มาใส่ใจนำหมู่นี่ไง เฮาก็ใส่ใจแต่ว่า อุ๊ย ฉันได้ผัวฝรั่ง กูจะไปเมืองนอกแล้วไงนะ กูจะได้ผัวฝรั่ง กูไม่ได้สนใจอะไรเลย เออ เพราะฉะนั้นก็เลยทิ้งประกันสังคมไปเลยนะคะ ลืมต่อไว้ตัวละ เพื่อสิได้เงินบำนาญนำเขา โอ๊ย ตายแล้ว ไปขอส่งทันบ่นี่ ไปขอส่งทันบ่นี่ ส่งก็น่าจะเดือนละ 400 เองมั้ง แม่นบ่ 400 หรือ 700 อยู่นี่ก็หวังว่า ยังข่อยแม่นบ่ ถ้าผัวตุยน่ะ ได้บำนาญผัวอยู่เด้ ได้บำนาญผัวอยู่นะ แต่ว่าไม่ตุยหรอก เขาป่วยเป็นมะเร็งก็จริง แต่เขาแข็งแรงกว่าข่อยพุ้น ข่อยน่ะสแต็กเหล้าคู่มื้อ เขาน่ะรักษาร่างกายค่ะ ไปออกกำลังกาย ไปออกกำลังกาย ไปย่างขึ้นเขาว่าซั่น ฉันนี่ว้าย สแต็กเหล้าหัวฟาดพื้น วันดีคืนดีก็ล้มหัวฟาดขอบเตียงดังเปาะว่าซั่น เธอทำอะไรของเธอเลยา <laughs> ย้อมผมค่ะ ย้อมผม เพิ่นท้วงหลายแล้วว่าหัวหงอกคักแล้วเด้อยาว่าซั่น โอ้ย ข้อยก็ค้านเนาะยาย ข้อยก็ค้าน ค้าน ข้อยก็เลย เออ มื้อนี้ก็เลยมาย้อมผม แล้วก็จ่มสู่หมู่ฟังนะคะ นี่ก็จักโมงแล้ววะ บ่าย 3 จะครึ่งแล้ว บ่าย 3 ครึ่ง 5 โมง 6 โมงแลงออกไปหลั่นล้าข้างนอก ก็ต้องย้อมไว้ก่อนนะคะ ย้อมไว้ก่อน สิไปย่างให้หมาเหยียบฮอยเนาะ เขาก็สิว่า ป๊าดติโทนี่บ่อีเลยา เขาสิว่าอีเลยานี่บ่ เลยาเจ้าของมาริบอไทยมาสัตว์ คือผู้ฮ้ายแท้ ก็สิว่าอีก โอ้ย อับอายเลยขายหน้า บ่ได้ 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 คุณยา อะไรนะ สว่า ก็สิไปเห็นฉันอยู่นำทาง ก็สิว่า โอ้ย นี่บ่เลยา ผู้ฮ้ายเนาะสาว ผู้ฮ้ายปานนี้มันก็เว้ากล้าเว้าพื้นคนนะ ก็สิว่าอีก ฉันก็เลยย้อมนิดนึงนะคะ เพื่อ เขาเรียกอะไร เป็นภาพที่สวยงาม <laughs> แก่ผู้พบเจอ ประมาณนั้น ก็สิเป็นขยำแบบนี้ เพราะมันเป็นสีดำเนาะ มันก็ง่ายเนาะ จักหน่อยก็เอาหัวจุ่มถ้วยเด้ ทำแบบชิลมาก แปรงย้อมผมก็หาบ่เห็น เอาแปรงทาสีมาทา <laughs> โอ๊ย ตาเหลียกหัว ออนซอนสาดเจ้าของพี่น้องเอ้ย ขำหนักมาก แต่มัน มันเฮ็ดง่ายอยู่เด้มันบ่เหม็นแหม เคยซื้อเป็นไอ้ตัวตุ๊กตาน่ะมาจากเมืองไทยพี่น้อง ไอ้ตาโตๆน่ะ ของ Schwarzkopf เหรอ ที่มันเป็นมูสน่ะ เคยเอามาเฮ็ดแล้วพี่น้อง ก็โอเคอยู่แต่ไม่ work เท่าไหร่สำหรับผมข่อยนะ อันสีบ่กิน สีบ่กินหัว Schwarzkopf ไอ้ตุ๊กตาบลายตาโตๆน่ะนะหมู่ซื้อมาให้อยู่หมู่ซื้อมาให้ถามว่าไม่เฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายอยู่แต่ว่ามันบ่เลิศลงสีดำไปเลยจ้าสีได้ง่ายๆ ไม่ต้องสนว่าตรงไหนทั่วไม่ทั่ว ตรงไหนติดก็ดำหมดนะข่อยใส่ไปสองขวดพุ่นเด้เนี่ยข่อยย้านมันบ่ทั่วข่อยเป็นคนผมหนาเนาะแปรงบ่ไหวแล้วใส่มือแล้ว <laughs> จักหน่อยเดี๋ยวเอาหัวจุ่มถ้วยเลยเอาถ้วยทาหัวไปเลยแม่นบ่นี่สองกล่องเป็นหยังสิบ่ทั่วดำดีขนาดเลยบัดนี้ว้ามาอยู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยร้านเฮ็ดเล็บก็บ่มีดอกตัดเองทำเองนะคะ อยากทำอะไรก็ต้องทำเอง ไปจ้างเขาน่ะบ่แม่นหยังเดะจ้างเขาถามว่าจ้างได้บ่เอาอีหลีแล้วนั่นน่ะจ้างได้ค่ะ แต่มันบ่ถูกใจ เออบ่ถูกใจถ้าว่าไดร์ผมหรือว่าอัน เขาเอิ้นว่าหยังก็หนีบผมแบบบ้านเฮานั่นเกี่ยวมาหักปลายปั๊บมันบ่สลาดสลาดเด้พี่น้องฝรั่งเลยฝรั่งเฮ็ดผมบ่สลาดแฮงปึก ช่างเฮ็ดผมน่ะสู้คนไทยบ่ได้เว้าซื่อๆซะ อันเฮ็ดสีเฮานี่แล้วพร้อม ถ้าสิไปเฮ็ดสีอ่อนนี่ มันเฮ็ดบ่ได้ดอกมันเฮ็ดเฮาบ่ได้แต่ว่าอันช่างตุรกีน่ะดีอยู่ช่างตุรกีน่ะเก่งเลิศสิไปยากหยังประสาย้อมสีผมเนาะเออไม่งอกแล้วนะจ๊ะไม่งอกแล้วนะจ๊ะ <laughs> เพีย รอด เนี่ย สิไปยากหยัง ตรงไหนก็ช่าง เอาข้างหน้าไว้ก่อน ไม่ให้คนเห็นก็พอ แต่อีก 2 อาทิตย์มันก็ขึ้นอีกพี่น้อง ผมข่อยยาวไวๆ นี่ละเหตุผลว่าคือตัดผมสั้นว่าติ คร้านย้อม เฒ่าตอนใด เฒ่าตอนเปิดร้าน <laughs> เฒ่าตอนมีกิจการเป็นของเจ้าของ แต่ก่อนเป็นลูกน้องเพิ่น ว้าย ขนตายาว 3 ศอกพุ้นตั๊วพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเครียดเนาะ นั่งเฮ็ดงานฮอดมื้อก็เงินเดือนออก พอมาเฮ็ดกิจการเจ้าของ บาดนี้บิลมา ว้าย สิ้นเดือนอีกแล้ว ว่าซั่น จ่ายค่านั่นละบ่ ค่านี่ละบ่ โอ๊ย ปวดประสาท ผมหงอกเลย ผมหงอกขึ้นมาทันที เสร็จแล้ว ฟาด จบ เรียบร้อยนะคะ คือเปลี่ยนคักแท้แม่ โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ